สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 24-30 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์มีรสนิยมนะคะ มีเรื่องของความทันสมัย เหมาะที่จะทำงานอาชีพที่ต้องใช้เทคนิคใหม่ๆตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นการค้าขายออนไลน์ หรือว่าคนที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เรื่องของมือถือ เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ท่านที่เทรดหุ้นนะคะ หรือว่าต้องใช้เรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของแท็บเล็ตมือถือเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็ถูกโฉลกมากนะคะ การงานมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าจะสอบต่อสอบแข่งขัน มีชัยเหนือคู่แข่งนะคะ มีเกณฑ์ผ่านฉลุย ใครที่มองหางานตกงานอยู่นะคะ ก็วิ่งเต้นเป็นพิเศษก็จะมีเกณฑ์ได้รับโอกาสมากกว่าคู่แข่งของเรานะคะ เรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาจากกิจการที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น ได้ออเดอร์ ได้กำไร ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการต่อยอดเรื่องของเงินทอง เรื่องของธุรกิจในสัปดาห์นี้เพิ่มเติมได้นะคะ เรื่องของสุขภาพระวังความเครียด การเจ็บป่วยกระทันหันจากอุบัติเหตุ หรือความประมาทนะคะ บางคนอาจจะออกกำลังกายเยอะ หรือว่าหักโหมใช้ร่างกายมากนะคะ อาจจะทำให้ปวดกระดูก ปวดเส้น ปวดเมื่อยได้ง่ายนั่นเองนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักให้ใช้ความจริงใจ ให้ใช้ความมุ่งมั่นพยายามนะคะ แสดงความจริงใจก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าไม่โสดอีกต่อไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างบ้านร่วมกัน มีการฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกัน แล้วก็มองอนาคตร่วมกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่มีปัญหาขัดแย้งก็พร้อมพูดพร้อมเคลียร์ด้วยความประนีประนอมนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงแฮปปี้สำหรับชาวสิงห์ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ